สวัสดีครับพี่น้องป้องปายผู้สู่โคตรที่รักและเคารพของครูน้อยครับ หลบฝนพี่น้องหลบฝน มาหาสวนมื้อนี้เมื่อบ่ได้อยู่น้ำท่วมทางเลยดิ บ่ได้เวียกได้งานหยังมื้อนี้เบิดมื้อจนค่ำมื้อซื่อ
ผมสบายแท้ผมเลยบ่
เอ้ย อันนี้ก็ห่วงแต่กิน
เอ้า
กินข้าวก็บ่เอิ้นคน
กินก็เอิ้นตัว เอิ้นก็เอิ้นอย่างนี้ตัว
ไปยังกินนะมื้อนี้
ปิ้งปลา แจ่วแจ่ว
บักพริก
เขาเอิ้นแจ่วปวก
บ่แจ่วปวกเขาเอิ้นแจ่วปวก
เขาเอิ้นแจ่วปวกเลยนี่ นี่แจ่วฟ้าพา นี่ นี่
แจ่วฟ้าพา ฟ้าพาทางสันหรือทางไหน เจ้าสิกินอิ่มไงบ่นี่
กินแบบนี้เหรอ
เอออิ่มก็เศร้า เขา
ว่าไง
ตำหนิติติงเจ้ามาในคลิปในช่องข่อย
ว่าหยัง
เป่าแคนกับเป่าพ่อกระเทินกระดัดกระแดด พ่อสิมีอารมณ์แน่ก็เศร้า เล่นแน่หัวแน่เว้ย เขาว่า แบบจวดจวดจดยาวๆนั่นเฮ็ดบ่เป็นติหมอแคนสวนเขาว่า คือได้แต่แนวเล่นแนวหัวอยู่เพราะปานนี้
ให้เป็นไร่ไปเลยเนี่ย
บ่รู้เขาบอกว่าแบบจวดๆข่อยก็บ่เข้าใจคือกันเพราะว่าข่อยก็บ่แม่นผู้อั่นเชี่ยวชาญด้านแคนแหม นั่นเป็นจังไดอัน <coughs> เจ้าเป่าแบบจวดๆเป็นบ่พะนะเขาว่าแหมให้เราเป่าแบบจวดๆแหม
โอ้เขา
แต่ว่าคันสูตรข่อยนี่ มันต้องมีน้ำมันหมู ดังไฟขึ้นแล้วก็
จวดเลย
เทน้ำมันใส่กับเป่าแคนเลยจวดเลย
จวดกับจวดนี่แหละ
แม่นบ่
แม่น
จวดจวดแบบแคนมันคือจวดจังได๋จวดแบบแคนเอา
คือเป่าเป็นไร่
เป่าเป็นไร่
ไร่แก้นมีหาไร่ สุดแต่แน่น
สุดแต่แน่น
ปูใส่
ปูใส่
ไร่สอย
ไร่สอย
ไร่น้อย
ไร่น้อยไร่ใหญ่
ไร่ใหญ่ เท่านี้
เท่านี้บ่อันจวดจวดหมายถึงว่าห่าวๆแบบรู้จังได๋
อันนี้ละเขาเอิ้นจวดนี่คือให้เป่าเป็นไร่ผู้ฟังแน่
โอ้
ไร่นาที 2 นาที 3 นาทีก็ว่าไป
เจ้าสามารถจัดทุกไร่ใน 10 นาทีได้บ่
ได้อ๋อ
แคนห่างเนี่ย
เออ
คันว่าจริงเขาบอกแคนดีไม่เป่าเนี่ย
เขาเรียกว่า
ขอล้างมือก่อน
เอ้าคันบ่ล้างมันสิเข้าเสียงแคนติ
บ่ล้างมือก่อนแก้ก่อนข้าวตัว
โอ้
เพิ่นสิข้าวเสียง
อุ้ยแคนข่อยเพิ่นนะเพิ่นว่าแคนอุ้ยเป็นแคนเพิ่นแล้วแคนข่อย
แคนข่อยเพิ่นเจ้าให้ข่อยแล้ว
นั่งกับเพิ่นแล้วตัว
แคนข่อยเลย
ผู้เจ้าให้ข่อยแล้วแม่
โอ้โทษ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 
เออ
โอ
หมู่เจ้าไม่ข่อยกับแค้นข่อยตัว
จ๊วด
จ๊วดๆเล่นมา
หาไล่นี่ใน 10 นาที
เอาเจ้า เออนะ
ทวนต้องเยี่ยมคนเก่ง ไล่แรกสิเป็นไล่หยัง
จังซี่
เอาเลย
ให้เข่ามันลงอะ เข่ามันสิเข่านี่หมด
นี่แหละ เขาว่าเจ้าเป็น จักเป็นอีหยังกอกซอกแจกแซกเบิดมื้อแม่ เขาว่าเมาอยู่เบิดปีเบิดชาติพุ่นน่ะ
เมาได้ คนบ่ได้กินบ่ได้เฮ็ดหยัง
ข่อยก็ว่าอยู่ ก็ยังว่าเจ้าบ่ได้เมา เจ้ามัน นิสัยเจ้ามันกอกลอกแจกแลก คือคนเมาอยู่บ่เซาจักเทื่อ
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
แล้วมันนี่เป็นอีหยัง ถ้ามันข่อยถืกกินเหล้าพร้อม ข่อยว่าอีหลีเลยนี่ มันบ่ถืกกิน
มา
เดี๋ยวข่อย เจ้าสู้เสียงเขียดได้บ่แท้วะนี่
จักว่าเด็กมาเว้ากันบ่ยินเลย จักว่าเสียงกว่านี้
เสียงเขียด
เสียงกบ
เขียดจะน่าบ่นี่
แม่น เขียดจะน่าอย่างนี้แหละ
มันคือว่ามีแงะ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  มันคือว่าหยัง
อันนั้นเขียดจะน่ามันฮ้องแจ๊ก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  อันนี้เขียดอีแหละ
อ๋อ
เขียดอีแหละ เขียดขาค่ำ
คันยามเขียดจะน่าฮ้อง เจ้าจะไปเหี่ยวนะ
นี่หยัง
มันแอะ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  มันสิฮ้องแอะแอะแอะ
โอ้
มันสิตีว่าของเจ้าน้อย มันสิตีว่าของเจ้าน้อย
มันสิว่าแอะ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 
เดี๋ยวจะไปเหี่ยว
ว้าย บ่น่ารับประทานเลย
ข่อยขอบอก ข่อยขอร้อง เดี๋ยวจะไปเหี่ยวจะตอนเขียดจะน่ามันฮ้อง
โอเค แอะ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 
บ่น่ารับประทาน
เอา
โอ้ย
10 นาทีเจ้าหาไล่ เอาเริ่มจากไล่หยัง
สุดสะแนน
สุดสะแนนอันที่หนึ่ง
สั้นๆก็ได้ สั้นๆก็ได้
เอา
เอา เดี๋ยวบ่ต้องเอาเก้าสั้นเด้อ เอาสั้นเดียว
เอาเรื่องเนี้ย
ข่อยขี้คร้านขึ้นเจดีย์วัดหนองแวง
โอ้เจ้า
ข่อยเห็นเจ้าลงคลิปว่าสุดสะแนนเก้าชั้นว่าซั่น ก็ไปเป่าอยู่ชั้นเทิงอยู่ซั่นเด้
เอาสั้นเดียวเนาะ
สั้นเดียว สั้นเดียว
เอาพอทั้งเดียว
ทางคุณก็กินข้าวซะ
นี่ลายสุดสะแนน
นี่คือสุดสะแนน
บัดนี้โป้ซ้าย
โป้ซ้าย
ไม่ใช่โป้ซ้าย
เดี๋ยว เดี๋ยว คิด
เดี๋ยว เขาเบิ่งกันโป้ซ้าย
เออ ข่อยเพชรบอกพี่
โป้ซ้าย
โป้ซ้าย
เขาต้องติดยังไง
ข่อยติดแนวใส่นิ้วก้อยข่อย
โอ้
ปกติสิติดโป้ซ้ายเด้เปีย
เอาบ่
ติดโป้ซ้ายเด้
เราจะไปติดทางไหนบัดนี้
เอา อันนี้ก็ติดเสียดมาข่อยไว้
เอาติดก้อยได้ล่ะ คันโป้ซ้ายมันคือบ่
ข่อยติดคือกันนี่ เอาโป้มือข่อยติด
อ๋อ หมายถึงว่าโป้มือปิด โป้ไส้โป้ไส้
หมอลำก็จะโอ้
โอ้ละ
โอละนอ
โป้ไส้นี่ใส่กับลายลอง
โกโกสันตะโคโคตะโมโคโกโคมโน
มันคือลำสุดแต่เนี้ยนี่ล่ะ
จังซี่บ่
แม่น
ผมเอาสิว่า อริยะเมตไตรสีสี สัมมโนโคมโนสัมมโนสัมมโนคัวสัมมโน
นี่ชุดนี่โป้ไส้
โอ้ตกลงว่า
ไล่ซอยได้บัด
ไล่ซอยติบัด
ซอยกับโอแบบเดียวกันแต่ว่าคนละเสียง นี่ซอย
เอาแบบไล่สูหรือไล่กระดูกงูไล่ซอย
มันเป็นซอยหีดังเขาเอิ้น
ที่บ่แม่นซอยไล่กระดูกงู
บ่ ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นไล่ซอยหีดัง
โอ้ยเจ้าก็เว้าทุเรศให้
ไล่แคน
โอ้ยเพิ่น
เอ้าเขาเจ้าเอิ้นจังซั่น
เพิ่นว่าแต่พ่อใหญ่บุญมา
วิเขาเจ้าเอิ้นไล่ซอยหีดัง
เอามา
สั่นแล้ว ไล่ที่สามนี่เนาะ
ไล่สาม
ไล่สามซอยหีดังโอ้ยเอาเนี่ยลงปากอีกแล้ว
โอ้ โอละนอ เนี่ยโอ้คือกันเนี่ย เนี่ยไล่ซอย
เขาคือบ่เอิ้นลำโอละนอซั่น
ที่บรรยายได้บัด
โอ้เป็นนิทานบ่
เออที่บรรยายได้บัด
ย้ายก่อน
เนี่ย
ไปแต่เดินก่อนเลย
คันข่อยได้ความข่อยก็สิบ่พอสิลำได้อยู่ติ
ได้
ข่อยลีเลียเอาเด้ว่าหั่น
ท่องลี่เขาขอบ เพิ่นลำโป้ไส้ไล่ซอย
เออ
ถ้าหมอแคนบ่ได้ไล่ซอยกับเป่าโป้ไส้
โป้ไส้
เออนี่คือไล่พอดีท่องลี่เขาขอบแล้วลำ
บัดนี้ไล่ที่สี่ไล่หยังบัดนี้
เออไล่น้อย
ไล่น้อย
ไล่น้อยไปได้เป็นบ่นี่
บ่ ไล่น้อยนี่
เอาไล่น้อยบัดนี้
เนี่ยไล่น้อยมันก็เขาเป่าอยู่นี่ล่ะ
ที่
มันใส่ดุ
มันอันเหมยๆซุมนี่ซิว
เออ
ซิว
ซุมมันหันยาก ถ้าบ่ได้รีบบ่ได้ ไปบ่ได้
ขึ้นหู
โอ้
ว่าจะใส่ลำลอง
โอ้ย นี่ไอ้น้อย
เนี่ย น้อยๆวัดไล่สุดท้ายบัดนี้ไล่
เออ
ไอ้ไง
ไง
ไง
นี่กะคือเฮาเป่าลำลองลำลาเฮาละ
ไล่กระเทินพ่อกระเทินมีบ่
เออ
ไล่พ่อกระเทือกกับซุ่มไล่ปัวใส่ไล่
พ่อกรรมการ
ได้ใส่หิรังไปซั่น
อันนี้มันมาอีกแล้ว
ไล่ซุ่มมันบ่ได้ใส่เด้สมัยนึง
บ่ได้ใช่แม่น
หาบ่มันเก่าอีหลีมาลำนี่
คือ
ที่บ่ใส่
คนที่แต่งก่อนจะทันได้ก็ยาก
เอาไล่สุดท้ายบัดนี้
ใช่ไง
เดี๋ยวบ่โยกเลยบ่ข่อยวิ่นหัว
ฮะ
เจ้าเป้าทิ้งซื้อเลยบ่เจ้าบ่ต้องโยกหน้าโยกหลังเลยบ่
แต่คนตาบอดก็โยกได้ยัง
บ่
เฮ้ยมันเอกลักษณ์ไผมันเด้
เจ้า เวลาเจ้าเป่าเจ้าบ่ได้เนี่ยมาปาดแค่นั้นมันถือหัวเขาเฮ็ดจังได๋
มันมาถือกว่ากระเช่น
ข่อยนี่แล้วข่อยระวังคือหยังนี่เดี๋ยวนี้
เอาค่อยเลี้ยงมันอยู่
โอ้ย
ว่าข่อยสิเป่าหัวเจ้าอยู่หม่องใดนั่นน่ะ
โยกน้ำอยู่ว่าซั่นเว้ยเอาไหม
พี่ก็ฮู้จักอยู่
หวาดเสียวเว้ย ได้โยกลบกันอยู่บัดนี้ กันโยกน้ำนี่น่ะ
ว่า
โอ้ยหากข่อยสิออก
จบสมบูรณ์แบบ อืม
ข่อยกินข้าวเย็บเอามาโค้งข่อยเป่า
บ่
ว่าหันใจ
จวดจริงๆที่เดี๋ยวเป็นจวด
นี่จวด
คันบ่แม่นเด้อพี่น้องสิคอมเมนต์มาว่าให้เราบอกคันบ่แม่นเถียงมา
อืม
เถียงมาเลย
แบบไหนเถียงมาสิได้มาใส่เราให้นี่
อืม
เพราะว่าเห็นเพิ่นคอมเมนต์ในช่องผม
มื้ออื่นที่ไปงานไปการเด้
เป็นไง
ดีใจเต็มยศพุ่นแล้ว
นั่นน่ะ
อ้าวงานราชการตัว
อุ้ยเป็นไง
มื้อไปทำงานแสดงวันอาทิตย์
งานวันจันทร์เด้
มื้อวันอาทิตย์
คอยไปเฮ็ดกันนี่นะฮะ
อาทิตย์
มื้อวันอาทิตย์
มื้อนี้วันหยัง
เป็นวันเสาร์
อาทิตย์จันทร์ตัวใกล้ๆกัน
โอ้ย
เดี๋ยวจะ รับมาถึงแค่นี้ ลำ
โอ้ สิไปเฮ็ดงานราชการ
ราชการ
โอ้ย สวนในสวน หล่าสวนในหล่าสวน
ตัวบ่มีแล้ว
หล่าสวน
เออ นี่ อันตัวบ่มี อยากถามได้ยัง หมอลำยังเขามักตั๋ว
ฮะ
หมอลำมักตั๋ว พวกเครื่องเสียง พวกนักดนตรีดิ
เศร้าๆ ซุมื้อ
ใครเรียนแต่หมอแคน
ให้แนวหมอแคนบ่ได้ตั๋วเขาเสีย คันตั๋วผีบ้า บักบ้า
ว่า บ่ตั๋วน้องหมอแคน
คันเขาตั๋วมา ไปใส่งานเอี้ยนั่นล่ะ
เดี๋ยว
เจ้าภาพมันจังซี่เลย
เขาถามผมมาอีกอันหนึ่ง เจ้านั่น เวลาเจ้าเป่าแคนจะเป็นหยังเศร้าแคน อ้า อ้า เดี๋ยวมันคือหยัง
เอาลูกเล่นเขา
เสียงค้างนี่นั่นน่ะ คันหนังญี่ปุ่นมันเสียงค้างนี่เจ้าสิมา
ค้างว่าลูกเล่นจังไหน คนฮ้องในแคนพุ้นนี่ล่ะ
ฮ้องแคนจังได๋จะเอาปากออก อ้า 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 เจ้าเฮ็ดจังซี่
เอาลูกเล่นเขา ลูกเล่นเขาแปลกๆ มีคนเฮ็ดคือข่อยว่าซั่น
บ่เหลียวเขาบ่น่าหื่นคือเจ้าเนาะ
ซั่นแหละ บ่มีคนเฮ็ด ข่อยเฮ็ด มันเป็นไง ข่อยให้คนได้เว้า
ตอบให้ละเด้อ ตอบละเด้อ อัน อ้าฮ่า นี่คือหยัง มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ครับ
เป็นจุดเด่นในคนจำ
คันบ่มีเอื้อเนี่ยคือสวนปลอม
สวนเอวส่ง
สวนเอวส่ง
อ่ะ ครับพี่น้องครับ กะเล็กๆน้อยๆเนาะ การตอบคำถามพี่น้องที่คอมเมนต์มาครูน้อยกะ
ครับ
มาสอนเล่าให้ฟังนะครับ อันไหนที่ข้องใจ คอมเมนต์มาเดี๋ยวครูน้อยสิมาจัดการเล่าเป็นกรณีพิเศษนะครับ
ครับ
เอ้า เจอกันใหม่อย่าลืมนะครับ ครูน้อยแฟมิลี่นะครับ ช่องเครือข่ายครูน้อยกะสวนเอว
หลายสวนเอวซิ่งครับ
ฝากพี่น้องนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ